สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะกับรายการชุมชนฝากบอกค่ะภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในเขตพื้นที่เมืองพัทยาเราค่ะถ้าเป็นคุณผู้ชมพบเจอกับปัญหาแบบนี้คุณผู้ชมจะรู้สึกอย่างไรนะคะวันนี้ค่ะปัญหาต่างๆเหล่านี้นะคะเราจะไปสอบถามกับเธอกันนะคะที่โทรเข้ามาร้องเรียนค่ะว่าปัญหานี้สร้างผลกระทบอะไรให้กับเธอกันบ้างค่ะ ค่ะคุณรักคะจากปัญหาดังกล่าวเนี่ยสร้างผลกระทบอะไรให้เราบ้างคะในการดำเนินชีวิตประจำวันนี้ค่ะ
เสี่ยงกับชีวิต และทรัพย์สินของเราที่เราอยู่เป็นที่อยู่อาศัยมา ยี่สิบ ปีแล้วล่ะค่ะ
ค่ะนะคะ
คอนโดนี่มาสร้างเกิดขึ้นมาก็ตอกเสาเข็มบ้านเราก็ร้าว ในบ้านก็อยู่ไม่เป็นสุขอย่างที่เคยอยู่นะคะ รับปากว่าจะมาซ่อมดูแลให้เราก็ยังทำไม่ได้อย่างที่พูดไว้ ณ วันนี้พอเขาสร้างเสร็จเราคุยกันแล้วหลายครั้ง หม้อแปลงไฟฟ้ามาตั้งหลบจากของเขาเนี่ยมาวางไว้กับเรา ซึ่งเหมือนกับเป็นนัดทีวีให้เราดูทุกวันอย่างเงี้ย ถ้าไฟฟ้ารั่วมาเราถึงกับชีวิตแต่เขาไม่เดือดร้อน
นะคะ
เสี่ยงเสี่ยงกับการที่จะ วันไหนไม่รู้อะที่เรามาเดินตรงเนี้ยว่ายน้ำบ้านเราอย่างเงี้ย ไฟฟ้ารั่วไฟฟ้า ดูดเข้ามามันช็อตตายแน่นอนไม่เหลือค่ะ เพราะว่ามันเป็นหม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูงคอนโดหลายร้อยห้องขนาดนี้
อืม อืม น้องเห็นอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไรค่ะ เพราะว่ามันแบบเหมือนชีวิตเราต้องฝากสิ่งอันตรายไว้ตลอดเวลา
ก็ผมมองดูแล้วก็มันก็ไม่ไม่ถูกต้องครับเพราะว่ามันติดต่ำเกินไปใช่ไหมครับมันต้องถ้ามันสูงก็ก็ไม่มีปัญหาครับติดติดตรงนี้มันก็ไม่ถูกต้องครับ
อืม อืม อืมนะคะและ
ครับเพราะว่าใกล้สระว่ายน้ำด้วยตัวหม้อแปลงตรงนี้ด้วย
อืม
ใช่ไหมครับ
นะคะ
ได้ได้ได้ไปแจ้งแล้วที่การไฟฟ้านะคะ การไฟฟ้าก็บอกว่างั้นพี่ก็ต้องรีบทำเรื่องก่อนนะ เดี๋ยวเขาติดตั้งเพราะว่าในที่เขา คราวนี้เราก็คุยกับทางนี้เขาบอกเดี๋ยวเขาจะจัดการให้ก็เงียบหายไป คุณบอกไม่ให้เราร้องเรียนเราก็ไม่ร้องเรียนณวันนี้คุณจะมาติดอีกเราขอร้องเรียนก็ไปที่เมืองพัทยาแจ้งให้นายกเมืองทราบ แล้วก็ทางผังเมืองกองที่เขารับผิดชอบตรงนี้ก็รับเรื่องไปค่ะ ก็ตั้งแต่วันที่สิบหกณวันจันทร์นี่คิดว่าคงจะจบ วันนี้เขาเริ่มมาเพิ่มเติมซึ่งจะติดตั้งแน่นอน คิดว่าเราได้รับการอันตรายถึงแก่ชีวิตแน่นอนเราก็คงต้องมาร้องเรียนขอให้โสภณช่วย ช่วยฝากข่าวบอกกับท่านผู้ใหญ่หรือว่าเจ้าของโครงการด้วยโปรดเห็นใจคนไทยนะคะ
อยากให้คอนโดเขาย้ายหม้อแปลงไปไว้ที่อื่นครับผมเพื่อความปลอดภัยของคนที่เขาอยู่ก่อนครับผม
ด้วยด้วยด้วยความพี่รักเนี่ยอยู่พัทยามาสามสิบปีแล้วแล้วบ้านหลังนี้พี่รักอยู่มายี่สิบปีแล้วอยากให้หน่วยงานทุกหน่วยงานช่วยขอ พี่พี่รักขอความกรุณาให้ความ ดูแลพี่ด้วยในฐานะพี่เป็นคนพื้นที่ที่นี่แล้วก็อย่าให้ได้รับการอันตรายจากที่คอนโดมาทำตรงนี้ให้พี่เลยอ่ะ ขอฝากด้วยค่ะท่านนายกเมืองคะ
และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะของปัญหาที่เกิดขึ้นในเมืองท่องเที่ยวอย่างเมืองพัทยาเราค่ะ ซึ่งทางโสภณเคเบิลทีวีพัทยาของเรานะคะขอเป็นสื่อกลางนะคะในการนำเรื่องราวของเธอนั้น บอกต่อไปยังท่านผู้บริหารเมืองพัทยารวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ทราบข่าวนี้แล้วอย่าลืมลงมาแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนด้วยค่ะ เดชาเฉลิมญาติถ่ายภาพ เกษรเมืองเกษมรายงาน